ที่แผ่นแรกเนี่ยแผ่นที่1เราบอกว่าสมการคือการเท่ากัน นะครับ ประโยค ทางคณิตศาสตร์ที่ชื่อว่าสมการคือประโยคที่มีเครื่องหมายเท่ากับ แต่จริงๆแล้วการที่มันมีเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยมันมีได้3แบบ ก็คือ สมการที่เป็นจริงสมการที่เป็นเท็จ และสมการที่มีตัวแปร โดยปกติแล้วถ้าสมการที่เป็นจริง5เท่ากับ5อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องยากมันง่ายหรือครูอาจจะพูดเพิ่มว่าสมการที่เป็นจริง2บวก3เท่ากับ5อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยก็คือสมการที่เป็นจริง นะครับ ส่วนอันล่างสุดเลยคือสมการที่เป็นเท็จคือ5ไม่มีทางเท่ากับ6 5ไม่เท่ากับ6นะครับ ดังนั้นถ้าประโยคนี้เขียนด้วยเครื่องหมายเท่ากับมันก็คือสมการที่เป็นเท็จซึ่งสมการที่เป็นเท็จ ใน ที่เนี้ยเราไม่สนใจมันเราก็ขีดมันทิ้งไป นะครับเราไม่สนใจมัน เราไม่ใช้นั่นเอง เราสนใจแค่สมการที่เป็นจริงและสมการที่มีตัวแปรโดยที่ สมการเป็นจริง นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าสมการที่มันมีตัวแปรก็คือไอ้ข้างบนเนี่ยเนาะ นะฮะ x เท่ากับ5ถ้าสมการนี้เป็นจริงเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเราไม่สนใจสมการเป็นเท็จ สมการนี้เป็นจริง x จึงมีค่าเท่ากับ5นี่คือความหมายของสมการคือที่มาของสมการแผ่นที่1ใช่ไหมแล้วเมื่อกี้เราคุยไป3แผ่น มาดูแผ่นที่2แผ่นที่2เนี่ยคุยถึงเรื่องของการแก้สมการ จากแผ่นที่1เมื่อกี้เรามี สมการที่เป็นจริงและมีตัวแปรนะครับ ซึ่งในหลายๆ ครั้งตัวแปรไม่ได้อยู่คนเดียวตัวแปรไปอยู่พ่วงกับตัวเลขอื่นไม่ว่าจะบวกลบคูณหาร absolute ติด root ถอด ยกกำลังสองหรือถอด root นะครับได้หมดเลย ไปอยู่กับคนอื่นดังนั้นเราต้องแก้สมการซึ่งเรามีอยู่2อย่างในการแก้สมการ วิธีที่1คือการทำสมการให้เท่ากันครับ เนื่องจากสมการคือเครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับเนี่ยเราก็เปรียบเสมือนตาชั่งก็ได้ นะเราก็ต้องทำให้ตาชั่งซ้ายขวาเท่ากัน วิธีที่2หลังจากที่ทำให้มันเท่ากันแล้วเราต้องพยายามกำจัดตัวเลขด้วย เพื่อที่ให้ตัวแปรอยู่คนเดียวเพราะว่าเราต้องการหาค่าตัวแปร เราย้อนกลับมาดูว่าทำให้สมการเท่ากันมันมีหลายวิธีมากเลยคือบวกก็ได้2ข้างลบก็ได้2ข้างคูณก็ได้และหารก็ได้หรือแม้กระทั่งยกกำลังสองหรือถอด square root ทั้งสองข้างก็ได้ นะครับคือตาชั่งยังคงเท่ากัน เราไม่ว่าเราจะทำบวกลบคูณหารถอดรูทยกกำลังสองเนี่ย เป้าหมายของเราคือต้องกำจัดตัวเลข ให้ตัวแปรเหลืออยู่คนเดียว นั่นคือเป็นที่มาของหน้าที่3เดี๋ยวพาไปดูหน้าที่3หน้าที่3คือหน้านี้ <coughs> วิธีการแก้สมการนะฮะวิธีการแก้สมการ ถ้าเรามีสมการเป็น 5x บวก2เท่ากับ12เราแก้สมการได้โดยการบวกลบคูณหารได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวบวก2เนี่ย เราสามารถที่จะ <coughs> ลบออกด้วย2ทั้งสองข้าง ฟังทันไหม ลบออกด้วย2ทั้งสองข้างนะครับ
กำลังจะ
เราก็เลยเรียกสิ่งนี้ว่าถ้า2มันบวกอยู่เราก็ย้ายไปกลายเป็นลบ อันนี้ที่เราชอบคิดกันหรือว่าชอบพูดกัน คือมันมีที่มาจากการที่ลบ2ออกทั้งสองข้างนะฮะ ทำนองเดียวกัน เมื่อเราลบ2ออกแล้วเนี่ย เราจะได้ 5x เท่ากับ10นะครับ 5x เท่ากับ10เราก็ต้องแก้สมการนี้ต่อ โดยการเอา5เนี่ย ซึ่งเป็นตัวที่เราไม่ต้องการเลข5ซึ่งอยู่กับ x เนาะ ไปหารทั้งสองข้างนะครับ ไปหารทั้งสองข้าง เพราะสมการทำอะไรก็ได้บวกลบคูณหารได้หมดเลย แต่ขอให้ทำสองข้างให้ตาชั่งมันเท่ากัน นะครับ เมื่อหารสองข้างปุ๊บเราก็เลยเรียกว่า5มันคูณกับ x อยู่ย้ายมากลายเป็นหารก็ย่อมได้ หารเสร็จแล้วเราจะได้ค่า x เท่ากับเลข2นี่คือการแก้สมการ แต่เราจะแก้สมการต้องอยู่บนเงื่อนไขว่าสมการนั้นต้องเป็น จริง โอเคไหมครับ นะอันนี้พามาสรุปอีกรอบหนึ่งนะเรื่องของสมการ